มาแล้วคนละครึ่งพลัสเฟส หนึ่งจุดห้า สำหรับร้านค้าที่ร่วมโครงการท่านมีโอกาสได้รับเงินพิเศษสูงสุด สองพัน บาทนะครับ หลักเกณฑ์ก็คือท่านจะได้รับเงินพิเศษเป็นจำนวนเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายสูงสุดไม่เกินร้านค้าละ สองพัน บาทนะครับ ซึ่งเงื่อนไขสำคัญคือท่านจะต้องเข้าร่วมโครงการเพิ่มยอดขายลดรายจ่ายเสริมทักษะนะครับ ซึ่งสิทธิ์นี้จะให้สำหรับ สี่แสน ร้านค้าทั่วประเทศนะครับ โดยท่านต้องเข้าร่วมหนึ่งในสามช่องทางตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนถึง สิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับ ช่องทางที่หนึ่ง เพิ่มยอดขายผ่านออนไลน์ เพิ่มโอกาสทางการขายจากร้านค้าออฟไลน์สู่ออนไลน์สำหรับร้านอาหารและเครื่องดื่ม โดยเข้าร่วม Food Delivery ในโครงการคนละครึ่งพลัสตามเงื่อนไขที่กำหนด ช่องทางที่สองนะครับ เพิ่มความรู้เสริมสภาพคล่อง สมัครและเรียนหลักสูตรเสริมสร้างความรู้ทางการเงินผ่านธนาคารออมสินนะครับ ที่เว็บ ออมตัง ดอท จี เอส บี นะครับ ก็เข้าร่วมอบรมสำเร็จตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับ ก็ติดต่อได้ที่ธนาคารออมสิน และช่องทางที่สาม เพิ่มทักษะ เอ ไอ สมัครเรียนรู้หลักสูตร ดี บี ดี Academy ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ก็สมัครทางระบบออนไลน์หรือว่าติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ก็สำเร็จเรียบร้อยตามเงื่อนไข หนึ่งในสามช่องทางนี้ร้านค้าคนละครึ่งก็สมัครเข้าร่วมได้ และถ้าผ่านหลักสูตรผ่านหลักเกณฑ์ ท่านก็จะได้รับเงินพิเศษสูงสุด สองพัน บาท ตามเปอร์เซ็นต์ของยอดขายนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้าร่วมโครงการได้ทางระบบออนไลน์ ติดต่อได้ที่ธนาคารออมสิน หรือสำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ได้โควต้า สี่แสน ร้านค้าทั่วประเทศ ได้เงินพิเศษสูงสุดร้านละ สองพัน บาทครับ